งานอัฐมีบูชาเป็นงานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้า เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ร่วมงานแบบนี้นะแต่ครั้งนี้เราจะไป
ค่ะ
เพราะนี่คือที่สุดของประเทศไทยเลยครับพี่นัท
ก่อนที่เราจะไปถึงอุตรดิตถ์นะคะ ระหว่างทางค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรที่อำเภอโพประทับช้างนะคะ
ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ระลึกได้ก็ดี
ที่นี่ก็คือถิ่นกำเนิดของพระเจ้าเสือ
เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดดูแลคุณ
ขาวละออเภสัช
สนับสนุนการเดินทางโดยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ
กระเทียมสกัดชนิดเม็ดอลิเซีย 5000 ของขาวละออให้สารอลิซิน
โปรพิเศษแห่งปีครบรอบ 16 ปี Funny Trip Holiday ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา อิตาลี สวิส 7 วัน 4 คืน เปิดแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำของ 2 ประเทศ เวนิสเมเตร เกาะเวนิส อุทยานเทือกเขาโดโลไมต์ทะเลสาบ มิซูรีนา ทะเลสาบเบรียส ออติเซ โบซาโน มิลาน กริลเดวัล เลาเทนบรุนเนน อินเทอร์ลเกน รถไฟสายโรแมนติก ZB แองเกิลเบิร์ก ลูเซิร์น น้ำตกไรส์ ซูริก ราคา 59,900 บาท เดินทางวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายน 5 ถึง 11 มิถุนายน 7 ถึง 13 สิงหาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 02 896 1001 ถึง 2 Line ID @funnytrip หรือเข้าชมเว็บไซต์มีโปรแกรมให้เลือกอีกมากมายที่ www.funnytripholiday.com
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ปั๊มน้ำมันซึ่งเป็นจุดนัดพบ
เป็นจุดนัดหมาย
จุดนัดหมายค่ะ เพื่อจะเดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยกัน อุตรดิตถ์รอบนี้มีอะไรพิเศษคะพี่กบ
โอ้โหรอบนี้ต้องบอกเลยว่าอุตรดิตถ์นะครับ มีงานใหญ่ที่เขาจัดที่เดียวในประเทศไทย แล้วก็น่าจะเป็นที่เดียวในโลกที่จัดสืบทอดกันมาถึง 69 ปีแล้วปีนี้ 69 ปี
โอ้
ในงานอัฐมีบูชาครับ
ค่ะ
งานอัฐมีบูชาเป็นงานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระพุทธเจ้าเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ร่วมงานแบบนี้นะแต่ครั้งนี้เราจะไปเพราะนี่คือที่สุดของประเทศไทยเลยครับพี่นัท
ค่ะ เป็นการจำลองเหตุการณ์ในยุคพุทธกาลเลยนะเนี่ย
ใช่ ในสมัย 2,500 กว่าปีที่แล้วเลยนะ
โอ้โห
แล้วเราจะได้มีโอกาสไปวางดอกบัวแสดงมุทิตาจิตให้กับพระพุทธองค์นี่เราได้เข้าใกล้พระพุทธองค์มากๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปขึ้นรถนะคะออกเดินทางไปด้วยกันเลยค่ะ
และอีกหนึ่งในผู้ร่วมสนับสนุนรายการของเรานะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์หลักของเราด้วยกับขาวรอเภสัชนะฮะที่ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้เนี่ยมาให้เราได้ใช้กันผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับอาริเซียนะครับอาริเซีย 5,000 มิลลิกรัมเนี่ยตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะแจกด้วยแจกบนรถเลยเรามีหลายผลิตภัณฑ์ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับขาวละออด้วยครับสำหรับการสนับสนุนในครั้งนี้ครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงที่ร้านข้าวแกงพันดีกันแล้วนะครับเป็นข้าวแกงที่บอกว่าร้านใหญ่มากๆริมถนนสายเอเชียนี้นะครับอยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่37ถ้านับจากกรุงเทพนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ดูสิครับปกติเราเนี่ยมารับประทานอาหารกันก็จะมีสักแค่1เคาน์เตอร์เท่านั้นเองให้ได้เลือกแต่ที่นี่เนี่ยมีถึงกี่เคาน์เตอร์ล่ะนับสิ1 2 3 4 5เคาน์เตอร์เพราะฉะนั้นเกือบ100อย่างเลยนะครับมีอะไรบ้างไปดูกันข้างในดีกว่าครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงอุตรดิตถ์นะคะ ระหว่างทางค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพิจิตรที่อำเภอโพประทับช้างนะคะ และความพิเศษตอนนี้เราอยู่กันที่กำแพงแก้ว
ใช่
คืออะไรทำไมต้องมาสถานที่แห่งนี้แต่ดูแล้วเก่าๆนะพี่กบ
เห็นไหม ไม่คิดเลยนะว่าพิจิตรจะมีที่เก่าๆแบบนี้หรือว่าโบราณสถานแบบนี้ที่อยู่ที่พิจิตร
ค่ะ
นะครับที่นี่ก็คือถิ่นกำเนิดของพระเจ้าเสือ
อ๋อ
ตามที่ในคำขวัญเลยนะถิ่นกำเนิดพระเจ้าเสือแข่งเรือลือเรื่อง ประมาณนี้เพราะฉะนั้น
คำขวัญของจังหวัดพิจิตร
ใช่ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เห็นประจักษ์ชัดว่าที่นี่คือบ้านเกิดของพระเจ้าเสือครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไป กราบขอพรหลวงพ่อโตกันด้วย
ใช่เราจะไปทำพิธีขอขมานกรรมเพราะว่าอย่างที่พี่นัทนะความเชื่อของคนเนี่ยบอกว่ามาโบราณสถานแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องมีสัญญาอะไรที่เราเคยสัญญากันไว้หรือมีเพื่อนเรารออยู่หรือคนที่อาฆาตแค้นกับเราก็อยู่ที่นี่อาจจะเป็นไปได้ในช่วง
ค่ะ
ชาติที่แล้วหรืออะไรต่างๆนะฮะพอชาตินี้เราได้มีโอกาสกลับมาเขาอาจจะทักทายเราอยู่ตอนนี้ก็ได้นะแต่เรามองไม่เห็นเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือสื่อของการที่เราจะต้องทำพิธีแสดงมุทิตาจิตในการขอขมานกรรมก็เถอะอภัยทานให้กันดีกว่า
ค่ะ ไปกันเลยดีกว่านะคะ
ครับ
ลับหลังก็ดี ตั้งใจก็ดี มิได้ตั้งใจก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี นับแต่อดีต ถึงปัจจุบัน
เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
การท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตชุมชนนะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะทริปล่องเรือทานอาหารชมกระทงสายนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่จัดขึ้นที่คลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้รับการตอบรับดีมากๆ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะร่วมทริปดีๆ แบบนี้ค่ะ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอหรือกดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะคะ เป็นทริปที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะ เพราะว่าหลายคนมาแล้วชอบ หลายคนมาแล้วติดใจอยากให้เราจัดขึ้นบ่อยๆ ค่ะ
บริษัทโรมิโอโวยาชบริการจัดทัวร์ท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดินทางทุกครั้งต้องมั่นใจ ไว้ใจให้เราดูแลคุณ ทุกวัตถุประสงค์ของการเดินทางให้เราดูแลคุณ จะศึกษาดูงานทั่วโลกท่องเที่ยวสบายใจ มีความสุขสนุกสุดเหวี่ยง สร้าง team building ฟินฟินๆบินตรงศัลยกรรมเกาหลี จับคู่ธุรกิจ business matching ไปแบบกรุ๊ปไปแบบส่วนตัว ทัวร์ไฟไหม้ทัวร์ในประเทศ ทัวร์ต่างประเทศ คิดจะเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาชดูแลคุณ รออะไรโทรเลย 089 666 0222 089 666 0222
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดูแลคุณ
ขาวละออเภสัช
สนับสนุนการเดินทางโดยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ ขาวละออเภสัชเมาส์เจล เจลทาแผลในปากใช้สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เที่ยวระดับ 5 ดาวทุกอย่างต้องดี จัดเต็มแบบ VVIP เน้นเที่ยวแบบสบาย Slow Life พักแบบเต็มอิ่มอย่างต่ำที่ละ 2 วัน ไม่ต้องย้ายโรงแรมทุกวันให้เหนื่อย อิตาลี สวิส ฝรั่งเศส โรม ฟลอเรนซ์ เกาะเวนิส มิลาน ลูเซิร์น อินเทอร์ลาเกน ยอดเขาจุงฟราว รถไฟด่วน TGV ปารีส 12 วัน 10 คืน พักโรงแรม 5 ดาว เน้น location ในเมืองใกล้ที่พัก เที่ยวกินครบ ไฮไลท์เด็ดๆ แบบเน้นพักผ่อนไม่เร่งรีบ ราคาเริ่มต้น 179,900 บาท เดินทางช่วงมีนาคมถึงธันวาคม 2024 รูดบัตรไม่ชาร์จเพิ่ม สอบถามรายละเอียด 02 896 1001-2 หรือ Line ID @funnytrip 15 ปีแห่งการบริการ เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday บริษัททัวร์ที่เชื่อถือได้
และอีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดแห่งนี้นะคะ นั่นก็คือตรงนี้แหละค่ะพี่กบศาลสมเด็จพุทธเจ้าเสือนะคะเราจะมาประกอบพิธีกันด้านในด้วยใช่ไหมพี่กบ
ครับ ใช่หลังจากที่เราทำพิธีต่างๆ ของพิธีสงฆ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่เข้ามาที่นี่นะครับนอกจากมาขอพรพระเจ้าเสือแล้วเนี่ยก็มาฟ้องพระเจ้าเสือ
ค่ะ
ฟ้องนี่ไม่ได้ฟ้องหรือว่าทำอะไรที่มันฟูมฟายนะเพียงแต่ว่าเราก็ฟ้องว่าชีวิตมันยากลำบากขนาดนี้ขอบารมีบุญแห่งพระเจ้าเสือเนี่ยช่วยเปิดให้เราหน่อยช่วยเปิดช่วยอวยพรให้เราหน่อยเพราะว่าท่านเนี่ยมีจิตใจฮึกเหิมกล้าหาญ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หลาย ๆ อย่างท่านเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เนี่ยครั้งนี้เรามีอุปสรรคเราจะขอให้ท่านเนี่ยที่เคยชนะมาแล้วเนี่ยมาทำให้เราผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้เนี่ย
ค่ะ ไป
เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ไป ไปกันเลยค่ะ
กาเม จรูเป คิริสิขะระตะเต จันตริเค
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ แล้วก็เพิ่งจะประกอบพิธีเรียกว่าเป็นการร้องใช่ไหมคะ
ร้องขอเรียกร้องหรือฟ้องนั่นเอง
ค่ะ อ่า
ฟ้องต่อพระเจ้าเสือว่าแม่ติดขัดอะไรต่างๆเนี่ยพระเจ้าเสือช่วยหน่อยได้ไหม
ค่ะ อืม
พระเจ้าเสือช่วยหน่อยได้ไหมนี่ก็คือเป็นหนึ่งกุศโลบายการสร้างกำลังใจ
ค่ะ
คณะทัวร์ของเราวันนี้ก็ได้ทำพิธีนี้ขึ้นมาแล้วก็เชื่อว่าทุกคนนะอาจารย์เสมือนเริ่มจากการชุมนุมเทวดา
ค่ะ อืม
พออัญเชิญมาอยู่ที่นี่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ร้องขอพี่นัทเคยไหมที่มาแบบนี้แล้วไม่รู้จะพูดอะไร
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้จะสวดอะไร
ต้องขอพรยังไงจะพูดว่าอะไรจะต้องทำยังไงอ่ะไม่รู้
ใช่ ไม่รู้นะพอมีคนนำทำพิธีขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าแล้วยิ่งสวดแบบภาษาพูดเราด้วยเนี่ยเราจะเข้าใจเลยนะอันนี้เราก็อยู่เบื้องหลังขององค์พระเจ้าเสือซึ่งเป็นวัดที่ท่านประสูติที่นี่เลย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม อืมค่ะ
สวัสดีครับ ผมธนากรบุตรศรีไกด์กร Funny Trip Holiday สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมก้องภพนามวิเศษนะครับ ทีมงานไกด์ซุปตาของ Funny Trip Holiday ครับ
ก็มาพูดคุยกันทักทายท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมแฟนๆของ Top of Thai ไปกับทัวร์ตอนนี้เนี่ย เราก็มีหลาย product นะพี่หนุ่มที่เราจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพรีเมียมไปเลย ระดับกลางก็มี แล้วก็โปรโมชั่นก็มีนะ ในราคาเพียงแค่ 59,000 59,000 กว่าบาท
ราคานี้จับต้องได้
เรียกว่าคืนกำไรให้กับลูกทัวร์เหตุผลที่ปีนี้มันจะแพงขึ้นมานิดนึงก็เนื่องจากว่าปีนี้เรามีเทือกเขาอุทยานโดโลไมต์ บอกได้เลยนะครับว่าสวยมากเลยนะ พี่หนุ่มไปมาหลายรอบเนี่ย
ไปมาหมดแล้วฮะ 3 ฤดูทุกฤดูแล้ว
ทุกฤดู 3 ฤดูเลยไหม
สวยทุกฤดู ถ้าไปฤดูหนาวมันก็จะมีหิมะแซมๆบนยอด
ครับ
ฤดูร้อนก็เห็นความเขียวชอุ่ม
แต่อันนี้มันตรงกับช่วงใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วคราวนี้ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสวยอีกแบบ
ตุลาพฤศจิกาตุลาพฤศจิกานี่ท่านใดพลาดนี่บอกได้เลยว่าเสียดายมากเลยนะเพราะเราไปทะเลสาบเลียสมิสรีนา เอาพูดง่ายๆคือเป็นโปรเจกต์เป็นรายการที่คืนกำไรใครอยากมาร่วมทริปสนุกๆกับเราเชิญเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว FC ของเราเนี่ยจะไปทัวร์ราคา หลักแสน
ครับ
ที่ผ่านมาผ่านไปแล้ว2บัสบัสที่3ก็อีกทีหนึ่งก็คือช่วงวันแม่
สิงหา
วันแม่นี่ไม่ทันแล้วเต็มไปแล้วนะครับแค่25ท่านเท่านั้นคณะหนึ่ง
กลุ่มสุดท้ายปิดท้ายน่าจะปลายปีใหม่
ปีใหม่ ใช่ปีใหม่แต่ถ้าเกิดบางคน ไม่สะดวกช่วงปีใหม่ก็ ตุลาพฤศจิกา
จ่ายราคา 59,000 ยังไม่รวม
ใช่ ไม่รวมวีซ่าเหมือนเดิมไม่รวมวีซ่าไม่รวมทริปอาหารก็มีทั้งอิตาเลียนแล้วก็สวิตฟองดู
วีซ่า เหมือนเดิม พื้นเมือง พื้นเมืองมีหมด
อิตาเลียนสวิตฟองดู พอไปก็สามารถที่จะไปดูรีวิวเข้าไปดูในเพจของเราอะ Funny Trip Holiday ก็นอกจากทริปครบรอบ 16 ปีของเราแล้วเนี่ยนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีทัวร์รายการปกติอีกเยอะเลยพี่หนุ่มนะ
เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
การท่องเที่ยวแนววิถีชีวิตชุมชนนะคะกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะทริปล่องเรือทานอาหารชมกระทงสายนะคะ ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งค่ะ ที่จัดขึ้นที่คลองดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนะคะ ได้รับการตอบรับดีมากๆ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะร่วมทริปดีๆ แบบนี้ค่ะ สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอ หรือกดหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ได้เลยนะคะ เป็นทริปที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดค่ะ เพราะว่าหลายคนมาแล้วชอบ หลายคนมาแล้วติดใจอยากให้เราจัดขึ้นบ่อยๆ ค่ะ
บริษัทโรมิโอโวยาชบริการจัดทัวร์ท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ เดินทางทุกครั้งต้องมั่นใจ ไว้ใจให้เราดูแลคุณ ทุกวัตถุประสงค์ของการเดินทางให้เราดูแลคุณ จะศึกษาดูงานทั่วโลกท่องเที่ยวสบายใจ มีความสุขสนุกสุดเหวี่ยง สร้าง team building ฟินฟินบินตรงศัลยกรรมเกาหลี จับคู่ธุรกิจ Business Matching ไปแบบกรุ๊ปไปแบบส่วนตัว ทัวร์ไฟไหม้ทัวร์ในประเทศ ทัวร์ต่างประเทศ คิดจะเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาชดูแลคุณ รออะไรโทรเลย 089 666 0222 089 666 0222
เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday การเดินทางทุกโอกาสให้โรมิโอโวยาร์ดูแลคุณ
ขาวละออเภสัช
สนับสนุนการเดินทางโดยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ ยาขมิ้นชันชนิดเม็ดตราดอกว่านของขาวละออ ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรธรรมชาติ บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ เที่ยวระดับ 5 ดาวทุกอย่างต้องดี จัดเต็มแบบ VVIP เน้นเที่ยวแบบสบาย Slow Life พักแบบเต็มอิ่มอย่างต่ำที่ละ 2 วัน ไม่ต้องย้ายโรงแรมทุกวันให้เหนื่อย ออสเตรีย เช็ก สโลวัก ฮังการี เวียนนา เซนต์วูฟกัง ซาลซ์เบิร์ก อัลสตัด เชสกี้คลุมลอฟ ปราก บาติสลาวา บูดาเปสต์ 11 วัน 8 คืน พักโรงแรม 5 ดาว เน้น location ในเมือง ใกล้ที่พัก เที่ยวกินครบ ไฮไลท์เด็ดๆ แบบเน้นพักผ่อนไม่เร่งรีบ ราคาเริ่มต้น 179,900 บาท เดินทางช่วงมีนาคมถึงธันวาคม 2024 รูดบัตรไม่ชาร์จเพิ่ม สอบถามรายละเอียด 02 896 1001-2 หรือ Line ID @funnytrip 15 ปีแห่งการบริการ เที่ยวด้วยความมั่นใจไปกับ Funny Trip Holiday บริษัททัวร์ที่เชื่อถือได้
ได้เวลามื้อกลางวันแล้วค่ะ กลางวันวันนี้เรามากันที่นี่ร้านปลาใหญ่ค่ะ มาที่นี่ทั้งทีเขาบอกว่าเมนูเด็ดก็คือปลานะคะ จะเป็นปลาอะไรบ้างไปดูด้านในกันค่ะ วันนี้มีหลายเมนูที่เตรียมไว้นะคะ ให้กับพี่ๆที่เดินทางมาทริปนี้กับเราด้วยไปดูกันค่ะ ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมคะปลาทับทิมค่ะ มาที่นี่ต้องทานปลานะคะ หลากหลายเมนูปลาที่เตรียมไว้รับพี่ๆที่เดินทางกับเราค่ะ
เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะสำหรับสถานที่จัดงานพิธีอัฐมีบูชาค่ะ ที่แห่งนี้นะคะก็คือวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งค่ะ ซึ่งบรรยากาศในค่ำคืนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศที่หลายคนรอคอยนะคะ กับครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะมาร่วมงาน
และเป็นประจำเช่นเคยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะเที่ยวกับเราแบบนี้ ไปเจอประสบการณ์ร่วมกันแบบนี้ Top of Thai ของเรามีเส้นทางการท่องเที่ยวให้ท่านเลือกทุกเดือนเลยครับ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารของเรานะครับ ทาง YouTube Facebook และรวมถึง Line นะครับ Top of Thai เพียงเท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดข่าวสารของเรา และสามารถติดต่อกับทีมงานของเราได้อย่างใกล้ชิดครับ
อยากไปเที่ยวกับเธอ เธอ เธอได้ไปเจอเพื่อนใหม่ ทั้งออกตกเหนือใต้ เราจะไปด้วยกัน เพราะฉันรักเมืองไทย เราจะไปเที่ยวกัน